未来。 ก่อนจะเหลี่ยมขอให้มึงเนียนๆหน่อยเหลี่ยมโง,โง่ๆหเหลี่ยมควายๆก็จะเลี่ยมเลยนายเดี๋ยวโดนตอ่อยอ๋อวันนี้ผิดที่มึงรับหลังแต่พิดที่ทำดีต่อหน้าแม่มึงคงเลี้ยงก่อยๆสันดานมึงเลยถอยสิทา่ากูด,ดูนิสสยและสันดานดูยังไงมึงก็ยังไม่มีดีเก่งแต่รับหลังมึงก็เชิญทำไปพงเฮียได้ใจกูเลยลูกเอาหม,มาในปากมึงออกแล้วเอาตีนกูไปวางแทนแล้วให้กูด่ามึงไปถ้ากมึงคล้องใจมึงก็มามัดมือแทงเดี๋ยวสัว์ เลี่ยมทุกดอกไอกระจอกลูกอีดอกเลียมตลอดไอหน้าช่องคอดมึงยาวตัวไม่รอดมึงควรถอดหน้ากากมึงออกถ้ามึงไม่เลี่ยมกูก่อนกูก็ไม่เลี่ยมมึงกลับไม่มีคนเคยบอกมึงหรอว่าแค่มัดแย้มมันก็อาจจะทำมึงหลับมึงมันไอกากไอสัตว์ขยะมึงมันไอควาย้องตายสวามึงเลี่ยมกูทุกดอกแต่มึงก็บอกกูเพื่อนละโถไอสัตว์ไอนกสองหัวมึงมันทุเรศยิ่งนะไอสัตว์ไอทุเรศมึงทอระยอมึงหักหลัง พักเหมือนกับผี่เพกโวยควายไอเสซแซงมึงมันสว่างมึงมันขยะคนเอาไปคัดแยกอ๋อชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วก็มาเลี่ยมกับกูเลี่ยมทั่วไปเลี่ยมพื้นๆกูมองไงคุก็รู้เลี่ยมกับคนรอบตัวมีใครเขามองว่ามึงฉลาดเลี่ยมควายควายกากจะตายเขามองว่ามึงมันอุบฝาดไม่แลบเยอะแล้วกันเจ็บคอ